ไม่ขึ้นไ,นไม่ขึ้นเ,เ,เดี๋ยวถ่ายบริเวณนี้เดี๋ยวก็ลงไม่ขึ้น Cháu hỗ trợ cái mà. nào cái nào nó cũng là เอามหม่ที่เอาใหมยอันนี้อ๋ออันนี้อันนี้ที่สอมทางก็คือต้องใช่หินใช่หินทองลงลงกันกันน้ำที่มันจะซ่อมในทางต่อไปแต่หินทองเราก็ซื้อเข้ามาซื้อเข้ามาคือบางทางี่จะมีราคาหน่อยนึงแล้วเราก็ค่อยๆเอาดินปูทาบอีกที้งแล้วก็ใช้หินหินเกตหินหินเขาเรียกหินสองปูอีกทีนึงกว่าจะทําทางวิ่งขึ้นเขาพบะบาด้อันนี้ก็เราก็เจตนารมณ์ของนงก่อคือการทําทางให้มันเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม แต่ก็ไม่ต้องเขาจะไม่ให้มีบาดยางหรือมีอะไรเนเ่นี้ที่เราลู้มานะครับว่าเป็นแนวทางของผอเป็นแบบนี้แต่ก่อนแต่ก่อนทุกปีทุกปีเนี่ยมันจะเรียกเพราะเราทำไปแล้วทำทำแล้วครับทำแล้วที่มันพังอย่างนี้เพราะว่าเออน้ำน้ำมันกัดเซาะไงคือเราตะอขุดปิดเขาไปแล้วอ่ามันปิดเขาแล้วเราเราขุดหลองน้ำไปเราจะมีท่อแต่บางทีมันก็ตันบางช่วงมันก็ตันตันแล้วก็บางทีหลองน้ำที่เราเราเคยขุดหลองไว้มันก็ดินมันไหลมันอัดอัดมันก็เลยบาคาถนนมาเพราะบาคาถนนมันก็ ทำให้ทางมันพังอยู่ทุกจุดที่ที่ขึ้นมาที่ที่ตาก้องถ่ายมานะไม่ว่าจะเป็นเนินตรงเนินเขาเรียกกันเนินเนินกระบอกที่ลุ่มใหญ่ๆห่มันจะเกิดเพราะน้ากัดเซาะน้าเวลาคนตกบนเขาน้ำจะกัดเซาะจากนี่มันทำให้เกิดเกิดจากการที่ว่าถนนเราพังเราต้องสอบทุกปีครับเพราะนี้มันเป็นปัญหาที่เราต้องสอบทุกปีขายที้จ่ายสูงก็ต้องเอาหินจากข้างล่างมาใช่ไหมต้องซื้อทุกอย่างเหมือนกันซื้อทุกอย่างครับคือเราต้องซื้อทุกอย่างซื้อจากจาก หินคลองที่เขาเขาขุดขาย้เราก็ซื้อเข้ามาหลายเทียวตั้งสิบล้ออยู่ครับแล้วก็แล้วก็เราซื้อขอดินชาวบ้านที่เขาบริจาคบางด้วยือทีเขาตัดทาก็คือหลูกซิ์หล้พ่อที่เาขาเขารบแล้วก็ลูกซิองลงพ่อเขาก็จะบริจาคดินแล้วก็ให้คาคาดินคาไรเขาหมดกันเราขอทุกอย่างเราเราเราขนจากดานหลางมามาไว้บนเขาเนขนทั้งหมดค่าใช้จ่ายจจาสูงต,ต่อปีสูงใน,ในการทำทาง คนที่เยอะๆแล้วรถเยอะเนี่ยคือที่วิ่งคิวมาช่วยกันรถคิวรถคิวทั้งหมดมาช่วยกันมาช่วยกันถ้าถ้ถถาทำไมาช่วยมันทําไมาเสร็จเนะ่ระยะเวลามันเร่งานงานงานมันงานมันมันรัดตัวที่ที่มองเห็นที่กระถ่ายภาพมาเนี่ยคือต้องซ่อมทั้งทางเลยนะเนี่ยซ่อมทั้งเส้นครับทั้งเส้นตั้งแต่ข้างล่างมาที่ท,ท,ทีพีก็กระตาก,กองดึงมาเนี่ยคือถ่ายทำมาตลอดคือมันทางจะไม่มีการเสียบตลอดมันจะมีแทางฝุ่นตลอดมันเป็นยังไงมันคือหลังจาก วิ่งขาวไว้แล้วเนี่ยเราก็คือลงทุกคนก็ลงหมดจะไม่มีใครกาขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วหลังจากที่ว่าพระเดชพระคุณพอทันทำกะรทำพิธีครับเราเปิดปลาหลังจากเปิดปลาปิดงานเราก็จะไม่มีใครกาจะขึ้นมาเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นป่าที่ว่าใหญ่ <c oughs> เราเองก็ก็อย่างไปนี้มันก็ทํางานไปก็ไม่เหมือนไม่มีลูกพอแล้วเราก็ต้องทางานให้ให้ทนันให้ดีเหมือนเดิมเพราะทัน,ทนเป็นทันเป็นผู้สร้างตรงนี้มาเพื่อให้ลูกซีทุกคน ได้ได้ได้ไงได้มีมีอาชีพเสริมในการดำรงชีวิตแล้วก็อันดับแรกไปด้วยนะเป็นราเราก็ถือว่าเราก็ไปขึ้ียกอะไรเราก็ถือว่าเรายังดีอยู่ยังเป็นลูกศิษยดหลวงพ่อไหมยังได้ย่งนี้เรียกว่าตามรอยท่านใช่ครับเราทำตามแนวทางของหลวงพ่อตลอดเดี๋ยวเลยเด้๋ยวเลยน้อยๆกได้รู้ทางนะทางเป็นยังไงตรงนี้มันมันเนินอะไรพี่ อันนี้เขาเรียกเนินอะไรต้องถามคนขับรถอันนี้อันนี้เต้องถามคนขับรถเนินอะไรเนินอะไรเนี่ยตอนนี้เขาเรียกเนินอะไรหรือมันหลายเนินงองมันหลายเนินครับแต่เขาจะอยกเนินสันเนินสันจะขึ้นทางเรียบมันมันหลายเนินมันหลายเนินครับแต่ทุกเนินเนี่ยถ้าเป็นแบบเนี่ยทางแบบเ็นแบบนี้มันจะเสียทั้งนั้นแหละคือเวลาฝนมันตกมันก็จะบ่าเข่าทางอย่างที่ทุกปีเราจะจิกงหรอกไม่หมดเลยนะครับจิกจิกงหรอกเข้าใไหมใช่ใช่จอบใช่จอบ น้ำมันลงไปในบาบ่มันก็โปรตีนน้ำมันองมันเล็กแต่ฝนตกน้ำมใหญ่มันไปรวมรลองน้ำมันก็ไหลบาสถนนครับเดี๋ยวผ่านหลังหน่อยผ่านผ่านหลังพี่ก็ไหนผ่านให้เห็นพื้นดินนะท่านให้พี่ได้เย็นดูไม่ต้องเอาพี่นี่คือว่าเล็กน้อยนะครับ เทียบไม่มาเทียบไม่มาข้ามากินมันจะใหญ่กว่านี่เลยใช่ไหมใหญ่ตรงเนินบกรถตกทั้งคันเลยรถตกรถที่บอกหลุมยุบไปนอย่ารถถางมาลงได้ทั้งคันเลยชาวิ่งมาโดยเหมือนลงไปคือยุบไปอยู่กลางเลยเหมือนเหมือนเหมือนแผ่นดินยุบอ่ะเหมือนที่ว่าทางอะยางยุบในปีปีก่อนปีก่อนนีก่อนปุบกบไอ้ตรงเนินกับบกเลยนะครับแต่ปีก่อนก่อนมาจากถังเยอะยุบมาก่อนไปเรืเลยๆแต่ตอนนี้เราเราปรับนีแล้วมันก็ไมดุล เป็นหนาอีก <c oughs> <c oughs>